Know minute, but ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่อีเวนต์นะคะ Time to Make Over วันนี้จะเป็นวันที่จะปรับลุกให้ทุกคนนะคะปลุกความปังในตัวเองออกมานะคะวันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทุกคนจะดูดีขึ้นในแบบของตัวเองค่ะ แต่ละคนจะออกไปเป็นตัวของตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขา new look new style new matching ได้แน่นอน รับรองค่ะว่าจะจำตัวเองไม่ได้แน่นอนดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองให้เป็นภาพลักษณ์ของผู้ประสบความสำเร็จแล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพิ่มขึ้น Song. So show me the way and I'll follow you show me the way cuz that's all I